สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้เขามีของขนมอะไรมาขายกันบ้าง ขนมเด็ดๆที่คนเยอรมันชอบซื้อในช่วงคริสต์มาสเนี่ย ตามมาดูกันได้เลยค่ะ
มาแล้ว Calendar for next year for next year นะคะ เขาก็จะมาขายละ แต่ราคาจะแพงมาก
D I Y.
ดี ไอ วาย ช่วงคริสต์มาสก็จะมีอะไรสวยๆแบบนี้นะ นี่ อันนี้เป็นถุงทำ Advance นะคะ นี่
Frau keine Zeit, die kommt nach Hause, ist gestresst.
Advanced Calendar Bastel Set นะ เป็นชุด ก็คือพูดง่ายๆคือซื้อขนมซื้อของซื้ออะไรมาใส่ถุง แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้ครบ ยี่สิบสี่ วันจบนะคะ ไม่ต้องคิดมาก แผนกนิตยสารนะคะ ก็จะมาหมด <laughs> Advance ค่ะ Advance Backen นะคะ ก็พวกขนมอบ เยอรมันเขาจะชอบมาก Plätz Plätzchen นะ อันนี้ก็คือเหมือนมีสูตรมีบอกนะคะเนี่ย เอามาเป็น deco บ้านนะคะ สวย เห็นแล้วอยากจัดเลย โอ้ เห็นแล้วฉันก็อยากแต่งบ้างอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Advent Calendar เหมือนกัน แต่มาในรูปแบบของ เอ่อ การ์ด สี่ยูโร สามยูโรเก้าห้ามาหนุนดันวาซิสตริน
Oh, kann man auf. Ein Bildchen. Ein anderes Bild, noch ein
อ๋อมีรูปอยู่ข้างใน อุ้ยอยากได้ โอ้ เนี่ย กุ๊กมา
Oh.
คืออะไรอ่ะ เอาไว้แขวนเหรอ สี่ยูโรเก้าสิบห้า อันนี้คือแขวนแล้วก็เปิดนะ คุณจะเห็นหมายเลขไหม ยี่สิบ ในวันที่หนึ่งคุณก็แงะกล่อง แงะออกมา
Achtung, die.
เราจะ skip ตรงส่วนนี้ไปนะคะ เราจะมาโฟกัสของกินกัน so อย่างแรกนะ Lebkuchen อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของ lebkuchen นะคะ Lebkuchen ก็คือ gingerbread แต่มันจะมี
Die besten sind.
จะมีแผ่นแป้งอยู่ตรงนี้เห็นไหม จะมีแผ่นแป้งบางๆ อันนี้กินได้นะคะ
Lebkuchen ในเยอรมันเนี่ยจะมีสายหนึ่งมาจากนูนแบกนะคะ อันนี้คือถือว่าเป็น original เลย ถ้าจะกิน lebkuchen อร่อยดั้งเดิมก็คือต้องลองชิมของนูนแบกก่อนนะคะ เขาจะมีตราสัญลักษณ์ว่ามาจากเมืองนูนแบกเลยต้นตำรับนะ ต่อมามันก็จะมี lebkuchen ของที่อาเคนนะคะ ซึ่งเรียกว่า Printen นะไม่เรียกว่า lebkuchen นะ แต่รสชาติจะมีความใกล้เคียงกัน หวานน้อยกว่าในความรู้สึกนะคะที่เคยชิมมา ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เป็น lebkuchen เหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ทางชแวบิชกับทางสวิตเซอร์แลนด์ มีขายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้น เขาเรียกว่า Magenbrot นะคะ ซึ่งจะมีความแบบ intensive มากขึ้นไปอีก แต่รสชาติคล้ายกับ lebkuchen เลยค่ะ
และนี่ก็คือเป็นทางชั้น Christstollen ของเดรสเดนนะคะ Was ist das?
Oh.
Cornflakes
Das ist teuer, fünfzig Prozent Marzipan.
เอ่ม Marzipan filling ก็คือไส้มาซิพานอัลมอนด์
Oh, das ist nicht schlecht. Das habe ich noch nie gesehen.
What is drin?
So kleine, mini, mini Stolle.
คือตามเป็นคนที่ไม่ชอบกินมาซิพาน
Uh.
จริงๆ มันมันมันเกิน limit beyond ไป ถ้าใครจะกินต้องกินของเดรสเดนนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วคุณจะรู้ซึ้งว่า fruit cake เยอรมนี it's very dry Spekulatius ก็เป็นคุกกี้เหมือนขนมปังขิงเหมือนกัน แต่เป็นรูปแบบในคุกกี้ อันนี้จะอร่อย Butter ค่ะ บางอันก็จะเป็นใส่อัลมอนด์ด้วย
ต่อมาก็จะเป็นคุกกี้นะคะ โดยมากจะเป็นคุกกี้ที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนเยอรมันเขาจะอบเอง มีที่มีขายนะคะ ตามซูเปอร์ก็จะเป็นยี่ห้อนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะโดยมากจะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะเป็นคุกกี้เนย คุกกี้อัลมอนด์ ทุกอย่างเขาจะแบบ มันไม่ได้เหมือนคุกกี้สไตล์อเมริกันนะ และนี่คือสไตล์ของคุกกี้ที่มีในที่ซูเปอร์เยอรมันนะคะ และนี่คือที่แบบทำเองค่ะ
Wie heißt nochmal?
Domino.
โดมิโน มีมาซิพาน
Lebkuchen.
เจลลี่ แล้วก็lebkuchen ของหวาน สาม อย่างที่คนเยอรมันชอบแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต The best thing that German people eat อ่ะเนี่ยมันก็จะมีคือสไตล์มันเป็นเหมือนลูกเต๋าอะเออ Domino Steine นะคะ
Das ist auch lecker.
อย่าถามว่าอร่อยไหม คือมันหวานมาก
Madenbrot.
ขนมต่อมาเป็นมาซิพานนะคะ ผงอัลมอนด์บด และที่มันเป็นลูกกลมๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันเป็นมันฝรั่งนะคะ ยี่ห้อที่นิยมก็จะเป็นที่มาจากเมืองลูดเบกนะ
Stollen. Ja, das ist sehr viele Marzipan.
นีเดอร์เลเกอร์นะคะ ยี่ห้อนี้ และนี่ก็เป็น Baumkuchen นะคะ ก็เป็นเค้กแล้วเป็น layer เหมือนท่อนไม้ค่ะ แล้วเขาก็เคลือบช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นอีก symbol หนึ่งนะ ก็คือของ Lindt นะคะ ง่ายๆ อันนี้ของ Kinder เขาก็จะเป็นรูปซานต้าอีกแบบหนึ่ง เรามาดู Advent Calendar กัน ปีนี้ของ Nutella นะคะ โอ้โห ใครชอบนี่คือเอาไปกันเลยนะ ข้างหลังมีอะไรบ้างเนี่ย เขาบอกมีถุงเท้า มีโดมิโน มี โอ้โห ชุบกระชุบ Haribo Haribo Advent นี่ นี่ชินคัพ ใครชอบซื้อไป Advent Calendar นี่อะไรเนี่ย
Winterstiefel.
โอ้ย ปีนี้มาอะไรใหม่ๆ แบบเป็นที่ห้อย For hängen For hang
Vorhängen.
Little Sport Little Sport ก็มีขาย
Advent Calendar ไม่ได้มีแค่ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะคะ ยังมีไปถึงเครื่องสำอาง ความสวยความงามของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดค่ะ
Advanced Calendar แปด
ที่เยอรมนี Advent Calendar คือสามารถมีได้หมดทุกรูปแบบนะคะ
L'Oreal เก้า เวล
จะเป็นของผู้ใหญ่ของผู้ชาย
ไนท์ ก็ เป็นอย่างพวกเออกิบเนะ
ของเฉพาะกลุ่ม
Nee, das ist zum Baden.
ของเด็ก
เลโก้ Advanced Calendar มี ยี่สิบสี่ ของขวัญนะคะสำหรับเด็ก ห้า ขวบขึ้นไป
Guck, das Ganze, oh, toll.
นี่นี่ Calendar เลยนะโอ้โหเลโก้ก็พยายามขายของนะ อันนี้ก็เลโก้เหมือนกัน
Da.
ขายของเหมือนกันค่ะ ขายของแฮร์รี่พอตเตอร์เลโก้ Playmobil
So, kannst du lernen.
โอ้คุณ
Nochmal. Hier kannst du bestimmte Sachen.
ของมีประโยชน์ก็มีนะ
Chemistry,
ของมีประโยชน์ก็มีอันนี้ อันนี้เป็นอ่า chemistry experiment things
na, Science
อืม science creative
und whatever. Bisschen
คือมันจะเป็นแบบอะไรที่ดีมากสำหรับเด็กนะ
das.
for experiment activity number one
Ja, okay, aber für
แล้วนี่ก็มาเจอชานะคะ ชาที่เขาจะดื่มกันจ่องขายในช่วงคริสต์มาสนะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจ เป็น Glühflix นะ หน้าตาคือจะบอกว่าช่วงคริสต์มาสจะเป็นเห็นอะไรแบบนี้เยอะนะคะ Glühwein Glühwein มี Kinderpunsch ด้วย
Ah, das ist alles hier oben auch.
อันนี้ก็คือเป็น Glühwein นะคะ ซื้อไปได้ แต่ยี่ห้อเนี่ยไม่อร่อย ไม่ควรซื้อ อันนี้ข้างบน This is Glühwein อ๋อ Glühwein โอ้
Mm, Rotkäppchen.
อันนี้น่าสนใจ
Das kenne ich alles gar nicht.
อันนี้น่าสนใจ เป็น Honig Glühwein นะ
Puh, nie gehört.
เอ่อ อันนี้เป็นของออสเตรียนะ เอสเตอไรยี่ห้อนี้นะคะ
Ja. Mit natürlichen Kräutern, so eine Mischung, das kann ich gut.
This is this is alcohol
Alkohol, guck mal an.
เออ เจ๋งอ่ะ อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่เป็นของฝาก
Das sieht alles interessant aus.
ก็ขายด้วยมากหนึ่งลิตรนะ ก็เป็นยี่ห้อพวกนี้นะคะที่น่าสนใจ
Ja.
ใครอยากซื้อกลับไปเมืองไทยก็ได้เลยนะคะ แต่ก็คือบอกเลยว่า เออแพ็คต้องดีๆหน่อยนะ Spekulatius อ่า letztes Mal haben wir schon probiert oder?
Aber Bratapfel Zimt. Mm.
ก็ถ้าจำไม่ผิดรสนี้มีแล้วเคยชิม
Mm, okay.
อันนี้ก็เคยชิมแล้วนะ Bratkartoffelzimt แอปเปิลอบใส่ซินนามอนนะคะ แต่ตัวใหม่ดี this one the new one อ่ะ Coco Macaron อ๋อ เป็นมาการองมะพร้าว ราคา สอง ยูโรนะเนี่ย นี่ก็เป็นการช้อปปิ้งดูของคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเขาก็เริ่มขายของกันแล้ว โอ้ย ตื่นตาตื่นใจมาก โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย